ปลาทูเฮากะเย็นโตแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไก่สิพาพี่น้องมาซิมปลาทูว่ามันสิแซ่บขนาดใดจ้ะพี่น้อง ปลาทูหอมหอมพี่น้องอยากสิบอกว่าหอมอีหลีจ้ะพี่น้อง ดู เบิ่งเนื้อมัน เนื้อก็แข็งพอดีพอดีจ้ะพี่น้องเลยก็ซิมมันก่อน สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้มาพ้อไก่กับพี่น้องในช่องของ T&B ไก่จ๋าพาเฮ็ด Channel เด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ไก่สิพาพี่น้องมาเขาเฮ็ดปลาทูนึ่งปลาทูนึ่งหน้างอคอหักจ้ะพี่น้องไก่เพราะว่า อยู่ประเทศอยู่ต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะหากินซื้อกินยากหาซื้อกินบ่ได้ง่ายคือบ้านเฮาจ้ะพี่น้องอยากกินหยังต้องเฮ็ดกินเองจ้ะพี่น้องก็เลยมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเฮ็ดปลาทูนึ่งนี่ล่ะจ้าเดี๋ยวจั่งใดเฮาไปเฮ็ดไอ้ปลาทูนึ่งไปเบิ่งวิธีการทำแล้วก็ไอ้ถือว่าได้เฮ็ดวิดีโอมาแบ่งปันพี่น้องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ที่เพิ่นอยากสิเฮ็ดกินเอง ง่ายๆอยู่ในบ้านเฮาแม่จ้ะพี่น้องก็คือไก่นี่ล่ะจ้าไก่ก็เฮ็ดหยังบ่เป็นคือกันบัดพอมาอยู่นี่ต้องเรียนรู้ หลายสิ่งหลายอย่างที่สิเฮ็ดกินเองจ้ะพี่น้องจ้ะพาพี่น้องไปเฮ็ดปลาทูนึ่งกันเลยค่ะ
ร้านแขกเด้อจ้ะพี่น้องเขาเพิ่นแช่แข็งมาแล้วไก่ก็เลยมาเอามาละลายน้ำจ้ะพี่น้องนี่เด้อจ้ะปลาทู ตัวใหญ่ๆโตพอดีพอดีแหมพี่น้องโต คือจังอัน สมัยเก่าๆแหมสมัยโบราณแหมที่เพิ่นเอาตัวน้อยๆมาเฮ็ดแหมพี่น้องเบิ่งดูจ้าจ้านั่นล่ะไก่สิเอามาล้างทำความสะอาดจากหลายๆน้ำจนน้ำมันใสเนาะพี่น้องเนาะแล้วไก่ก็สิเอามะเกลือมาโรยจักหน่อย เอามาโรย เฮาก็ล้างเกลือเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไก่ก็สิเอา ล้างน้ำเกลือออกเพราะว่าเกลือสิเฮ็ดบ่ให้ เนื้อปลาคาวเด้อจ้ะพี่น้องไก่ก็เลยล้างเอาเกลือล้าง นี่จ้ะพี่น้องไก่ก็ล้างปลาให้มันจนน้ำใสเลยเด้อจ้ะพี่น้องจัก 2-3 น้ำจ้า พี่น้องเอาเกลือ คันเป็นเกลือเม็ดใหญ่นี่สิดีกว่าเด้อจ้ะพี่น้องความ แซ่บมันสิดีกว่าพอดีไก่บ่มีไก่มีเกลือที่เฮามีในบ้านเด้อจ้ะพี่น้องไก่ก็เอาน้องได้แบบนี้แล้วเด้อจ้ะพี่น้องไก่ก็สิไปเฮ็ดน้ำเกลือจ้ะพี่น้องก็สิเอา เกลือมาแช่ เกลือจะประมาณครึ่งถ้วยนี่เด้อจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาก็เอามาละลายน้ำเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เฮาก็แช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไก่ก็สิเอาไว้จัก 20 นาทีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาก็มานึ่งกันจ้า ปลาเฮากะครบ 20 นาทีแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นไก่ก็สิต้มน้ำก่อนนะจ้ะพี่น้อง ไก่สินึ่งใส่ซึ้งจ้ะพี่น้อง ไก่สิเอาสมุนไพรนะจ้ะพี่น้องที่เฮามีอยู่ในบ้านนะจ้ะพี่น้อง ไก่ก็สิเอาตะไคร้ลงต้ม แล้วก็ใบหูดหอมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอาไปต้ม ที่ไก่เอาลงไปต้มนี่ไก่สิให้กลิ่นของสมุนไพรนะจ๊ะ ให้มันขึ้นมา ให้มันเป็นอายขึ้นมา ถืกกับปลาทูนึ่งของเฮา แล้วมันให้มันหอมของสมุนไพรเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดมีข่าก็เอาใส่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง พอดีไก่ต้มให้มันเดือดเลยจ้า เพิ่มไฟ เฮามาเฮ็ดในส่วนของปลากันเลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ไก่สินึ่งใส่ซึ้ง ไก่สิมีตะแคร่แบบนี้ไหมจ๊ะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นอิหยัง ถาดที่เป็นฮูแบบนี้ไหมจ๊ะพี่น้อง ไก่สิเอามาใส่ในนี่ ใส่ในซึ้งของเฮาเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็มาหักคอปลากันเลยจ้า ไก่สิบ่เอาน้ำ ล้างน้ำอีกเด้อจ้ะพี่น้อง ไก่สิเอาปลาที่เฮาแช่ไว้มาหักหัวคอเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สิหักให้มันเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ มันก็สิเป็นปลาทูเลย ปลาทูตัวใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง นี่เฮ็ดกินง่ายๆ อยู่ในบ้านเฮานะจ๊ะพี่น้องเนาะ ได้ตัวหนึ่งมาจ้า นี่ไก่หัก อันนี้ตัวนี้ไก่หักไว้เรียบร้อยแล้ว นี่มาตัวที่สองจ้ะพี่น้อง ไก่ก็สิหัก นี่จ้า ก็สิเป็นปลาทูหน้างอคอหักเด้อพี่น้อง แซ่บๆ อยู่บ้านเฮาจ้ะพี่น้อง นี่เด้อจ้ะ วิธีหักหัวปลาทูก็แค่นี้จ้ะ ง่ายๆ เนาะ เป็นปลาทูหน้างอคอหัก นี่จ้ะ เอามาใส่ แล้วก็จะเป็นปลาตัวใหญ่เลยว่ะ นี่จ้ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง เป็นปลาทู ปลาทูนึ่ง ตัวใหญ่คือจังใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า ก็มาเฮ็ดลงถาด นี่ก็สิได้ปลาทูนึ่ง ตัวใดมันบ่คอหัก เฮาก็หักใหม่ก็ได้ นี่ ว่าเฮามีหยังเฮาก็ใส่นั่นอยู่ในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ไอ้น้ำของไก่ก็ นี่ น้ำของไก่ก็เดือดได้แบบนี้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิลดไฟลงจ้ะพี่น้อง ลดไฟลงอ่อนๆ ลดไฟลงอ่อนๆ เพราะว่าคันเฮาต้มในน้ำเดือด หรือน้ำแฮงเกินไป มันก็สิเฮ็ดให้หนังปลาเฮาแตกเนาะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิลดไฟลงจ้ะพี่น้อง แล้วกลิ่นหอมของสมุนไพรที่เฮาต้มไป ก็สินึ่งไปจักประมาณ 20 นาที หรือคันมัน เฮาก็เบิ่งล่ะจ้ะพี่น้อง คันมันสุก ตาปลาก็สิเป็นสีขาวนะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สินึ่งไปจ้ะประมาณ 20 นาที คัน 20 นาทีของไก่บ่ทันได้สุก ไก่ก็สินึ่งต่อไปจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ปลาโตงามเลยจ้ะ นี่ อย่านึ่งไฟแฮงนะจ้ะพี่น้อง นึ่งไฟอ่อนๆ ค่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเองเนาะ อิหยังที่เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดกินแหมจ้า จ้า เดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งกันอีกเทื่อ คันครบ 20 นาทีแล้วจ้าพี่น้อง น้อง ปลาทูนึ่งหน้างอคอหักเฮากะสุกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ผ่านไปสรุปแล้ว 30 นาทีจ้าพี่น้อง ไก่เอาไว้โดนแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความให้มันสุกดีพี่น้อง นี่จ้า วิธีสังเกตว่ามันสิสุกไปหรืออีหยังนะจ้าพี่น้อง ให้สังเกตตานะจ้าพี่น้อง คันตาขาว นั่นก็คือว่าได้แล้วเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้า ปลาทูหน้างอคอหัก เฮาก็ได้กินปลาทูที่แซ่บอยู่ในบ้าน ในฝีมือเฮาเองเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง แล้วบัดพอมันแห้งแล้วเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้อง ในตอนนี้มันยังร้อนอยู่ พี่น้องก็เอาผึ่งลมไว้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง คันมันแห้งแล้วจั่งใดก็ค่อยสิเอามาแพ็ค แล้วไก่ก็สิ บางส่วนไก่ก็สิเฮ็ดกินก่อน บางส่วนไก่ก็สิเอาแช่แข็งไว้ถ้ากินจ้าพี่น้อง ไว้ถ้าเฮ็ดน้ำยาขนมทอดกินกับข้าวเหนียวนี่ล่ะจ้า พี่น้อง มันหอมคือจั่งปลาทู สมัยก็เป็นเด็กน้อยแหมจ้า อันเข่งละ 5 บาทเนาะ 5 บาท 6 บาทแหมจ้าพี่น้อง มันสิหอมจั่งซั้นเลยจ้าพี่น้อง หอมสมุนไพรที่เฮาต้มไปแล้วแหมจ้าพี่น้อง หอมสมุนไพรคักหนึ่งเลยจ้าพี่น้อง จ้า ปลาทูเฮากะเย็นโตแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไก่สิพาพี่น้องมาซิมปลาทูว่ามันสิแซ่บขนาดใดจ้าพี่น้อง ปลาทูหอมหอมพี่น้อง อยากสิบอกว่าหอมอีหลีจ้าพี่น้อง ดู เบิ่งเนื้อมัน เนื้อก็แข็งพอดีพอดีจ้าพี่น้อง เลยก็ซิมมันก่อน แซ่บจ้าพี่น้อง บ่เค็มหลาย พอดีพอดีจ้าพี่น้อง เอาแช่น้ำเกลือแหมพี่น้อง เกลือ 30 นาทีหรือ 20 นาทีนะพี่น้อง บ่ต้องแช่หลาย บ่ต้องแช่โดนเด้อจ้าพี่น้อง มันสิเค็มหลายแล้วมันสิบ่แซ่บจ้าพี่น้อง นี่จ้า เดี๋ยวไก่ก็สิแพ็ค นี่ละจ้า พาพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดปลาทูนึ่งแบบง่ายๆ กินในครัวเรือนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ยุ่งยากเลยแม่นบ่จ้าพี่น้อง คลิปนี้หากเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้อง ไก่ก็ขอฝากพี่น้องคือเก่าเด้อจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่ได้มีคลิปดีๆ มาให้พี่น้อง มาฝากพี่น้องคือเก่าจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า